กว่าจะมาโอ้เอื่อยเฉอย
อัดได้ละ
กดเลย
อัดได้ละคุย เดี๋ยว โอ้ยห่าอัดแล้วมันแดงเขียวเมื่อกี้
แม่งส่งไจแอนท์เวล7มาให้กู
กด
นะครับเรามาอัดคลิปวิ่งไล่จับกันดีกว่านะครับ EP เท่าไหร่วะ6มั้ง รู้สึกจะ6แหละ
เฮ้ยฟิปอีก 200,000กูซื้อวาวิเดนได้ละ
ไม่ได้อัดนานละอ่ะ เฮ้ย
เก่งจริงก็วิ่งหนีสิ
อีกแค่ 300 คนเว้ย channel เราจะมี subscribe 1,000 ด้วย
หน้าฟ้าพูดได้
<laughs> เนื้อฟ้าโมฟ้าโม
และ 1,000 ก็ฉลองอัดคลิปเอาตัวไอฟิปไปเป็นไก่ให้ปั๊มนี่49
อ้าวลืม
ปัญญาอ่อน
ไอ้คาริมจะเล่นด้วยว่ะ
เพื่อนกูส่งไลน์มาทำงานนาฏศิลป์ด้วยอย่าลืมอย่าลืมไอ้เหี้ย
เกิดกันยังเนี่ย
ยังเลย
กูนี่ถือ
อ้าว
เกินแล้ว
ระเบิดควันวิ่งเลย
30 วิฟันได้เหลือคนเดียวฟันได้จบ อ้าวดูซิว่าจะไล่ทันไหม
ฟ้าอย่าทำเราเลย เราน่าสงสารนะรู้ไหมฟ้า
Hello guys
ฟ้าอย่าฟันเราเลยเราน่าสงสารเหมือนกัน
ไอฟิปตามมานี่ดิ
อย่าพูดตามดิ
เอ้ยเหี้ยอะไรขวานเหรอวะ
ไอชามข้าวก็ได้มานี่ดิชามข้าว
เสียงมาจุงเบย
ฮะ
มานี่หน่อยชามข้าว
แต่คงมองไม่เห็นหรอก
เฮ้ย เฮ้ยฟ้ามาว่ะ ฟ้าอย่าเลยพลรถไฟมา วิ่งหนีฟ้าแบบรัวๆทำอะไร
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 
อ่ะ ดูกล้องวงจรปิดอยู่หรอ
โอ้ย ไอ้เหี้ยกูไม่น่าสนเลย
เฮ้ย
โอ้
สัตว์
ไอฟิปโง่เลย
ฟ้าโปวิ่งฟ้าโปวิ่ง
กูไม่น่าสนเลยสัตว์
เฮ้ยชามข้าวตามมานี่ชามข้าวมาช่วยเลย
ฮะ
ชามข้าวมาช่วยกูหน่อย
ทำไม
เออมาเลยนะ
ไอ้ฟันได้ไงอ่ะโหด
พี่แล้วมึงอย่าบอกนะว่ามึงจะบัก
จะเหลือเหรอ
มาแล้ว
กูรู้เลยเฮียแล้วถ้าเกิดกูตายมึงจะช่วยอะไรกู
ควยโคตรเกลียเลยเหี้ย
ฮะอะไรนะ
เฮ้ย กูปอปลาทิ้งไว้
เมื่อกี้แม่งไม่น่าสนเลยสัตว์
แกฟ้าเจฟ้าล่ะฟ้าหันหลังให้ทำไมอ่ะโอ้ ตายแล้ว
ไม่น่าสนเลยเฮียเดินวก
อย่าวิ่งหนีดิ
ขึ้นวกลง เนี่ยพี่รัฐแม่งเกลียนนะเฮีย
รถไฟรถไฟ
แม่งเกลียนไอ้สัตว์
แม่งได้แล้วแล้วกูก็โหย
เย้แต่คิว
แม่งเกลียนไอ้สัตว์โคตรเกลียนเลยเฮีย
อยู่ไหนวะ ฟ้าอยู่ไหน
จุดบักเกียนที่สุดแล้วแม่งแบงค์เบดยัง
ตาย
ขี้โมยเน่าแล้วมึง
ฟันไม่ถึง
หันหลังไปนี่กูเจอเลย
โคตรเกลียนเลยพี่รัฐแม่งโอ้ยเฮีย
มาฟันได้เลย
โอ้ยตกใจ
เฮ้ย30นาที30วิฟันได้30วิฟันได้
30 วิดิ30นาทีมึงอะ
Bomb has been planted.
พอแม่เอ้าใครวาง
อ้าวเฮ้ย เฮ้ยมึงวางระเบิดทำครัวอ่ะอ้าว
อ้าว
จู่ๆก็คอหักตาย
เออ ทำข้าวแม่งเอามีดยิงเลย
มอง มอง
30วิฟันได้เว้ย
ไม่ถ้าเกิดวางก็
Bomb
วางระเบิด
เกรียนก็สามารถฆ่าได้
defused.
ไอ้ขอโทษ
ห้ามวางระเบิดห้ามวางระเบิดวางระเบิดก็โดนกระทืบย้ำตีนอ่ะ
Mission success.
วางระเบิดก็ไปวางตอนประมาณ
30วิให้วางได้
10 วิอ่ะ
40 30 ให้วางได้
40 วิก็ได้
เอ้าแย่งกันขึ้นอีก
ควายแรงมึงเดินออกไปเลยมึงไล่หลังมันเลยเว้ย กูไม่น่าพูดเลยสัตว์
ไปวิ่ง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 
กูไม่น่าพูดเลยสัตว์
จุ๊จุ๊
โอ๊ย อย่าปาสิโว้ย เร็วๆเตี้ยเร็วๆ
เฮ้ยมานู่นแล้ว
อุ้ยรถไฟเกือบโดนข้าบไปกินซะแล้ว
เอ้ยไอ้ฟิปอย่าเบียดดิ
ตกใจวิ่งมาทำไม
ไว้กันไว้
เฮ้ยมานี่ทำไ
โอ้
Helmet protection.
ม
หน้ากากกู
หน้ากากมันไปแล้วฟิป
วิ่งหนีแบบรัวๆเล่นวิ่งไล่จับเฮ้ย วิ่งหนี
กูนี่แว้นเลยอะ
เอ๊ะ
เล่นได้ สวยไง
เราไม่
ฟ้าเกือบโดนรถไฟชนนะ
ก็กูเป็นคนตั้งใจเมื่อกี้ รถไฟมาปุ๊บกูวิ่งเลย
พี่ตู่ทำอะไรตรงนั้นน่ะ
เดินเล่น โม้ยวะขี้โม้ยทำอะไรหลังทำอะไรตรงเออะขี้โม้ย
ขี้โมย
ไม่รู้
เฮ้ย
ขี้โม้
ไม่มีคน
ไม่มีใครตาม
ยทำอะไรห้อง
อยู่ใช่ไหม
มาเลยเหรอวะ
เปิดขี้โม้ย
กูว่ากูวิ่งสุดตีนเลยนะ
เนี่ยขังขี้โม้ยไว้ในห้องเนี่ยฟิปไปอุดอีกประตูนึงดิ
อะไรวะแม่งเอ้ย
ดู เฮ้ยฟ้ามาฟ้า
เร็วไอ้ฟิปเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยวิ่งหนีฟ้า
อู้
แม่ง
อู้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฟิปไปฟิปไปไปไป
โอ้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  ไม่มีคนตาล้อไม่มี
อยู่ไหนวะฟ้าเฮ้ย
อีก30วิมึงตายแน่สัตว์
ฟันได้ยังเนี่ย
ยัง30วิ
ยัง ยืนมองยืนมอง
คิวใครไม่ได้เลย
ฟ้าอย่าอย่าฟ้าอย่า
ตกใจ
ทำข้าวมึงดูเว้ย
อย่าฟ้า ฟ้าอย่าอย่าไล่กูไม่เอาฟ้า
เมื่อกี้แม่งวงแตกเลยอะ
ฟ้าเราเป็นเพื่อนกันนะอย่าทำเรา
5 4 3 2 1ไม่กูฆ่าตั้งดีๆ
ไหนวะ
ไปไหนแล้ววะ เอา
อุ้ย
เดินมา
ทำอะไรกันน่ะมึงทำอะไรกัน
เอ้าโดนอีก
มาสิมาสิ
ทำอะไรกันเนี่ย
ห้องลกปิ๊บห้องลก
ไหนอะใครจะฆ่ามัน
ก็รู้อยู่ว่ากูเล่นมีดไม่เป็น
โบกเลยเฮีย
เออเนี่ย
ดูมีดนี่ทำโคตรเกลียดเลยแม่งยิงใส่
สามยิงไม่โดน
โกงไงวะ
พยายามฆ่า
ไอ้จาม
ชามเกลียดจริงเลย
โอเคไม่เกลียร์แล้วกัน
เฮ้ย
แม่งปามีดแต่ปาไม่โดนเลย
ถ้าอยากให้คิมมอยเป็นนะเว้ยใครอยู่แดงไปเดินให้รถไฟชนตายหมดเลย
ไม่ต้องให้กูเป็นหรอกเว้ยกู
เฮ้ยให้ขี้โมยเป็นนิกา
เกรงใจ ให้ชามเป็นน่ะ
โคตรชามเลย
เฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เกี่ยวดิ
ไม่รู้เว้ย
ไม่เกี่ยว
กูจะเป็นนักวิ่งเว้ย
คิวได้มึงคิวไม่ได้อย่า
อะไรวะ
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
ชามแม่ง
เดี๋ยวดูนะครับเทคนิคเดินผ่านรถไฟนะครับ
เรายังลงได้อีกไงฮะ
โอ้ยเกือบโดน
เดินผ่านรถไฟแบบไม่โดนชน
แกอุ๊ย
เฮ้ย
กูเข้ารูเลย
หมดกลับฐานเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยไม่น่าตัวเลย
ว้าย
ไม่น่าติดเล่นเลยเหี้ย
ชามอยู่ไหน
อย่า
เออกูเดินห่างๆชาม
ชามทำอะไรอยู่ฐานนะชาม
เฮ้ยอย่าพูดดิอย่าเอาความจริงมาพูดเล่น
คิมโมยกับชามทำอะไรอยู่ด้วยกัน
เฮ้ย
ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
กูรู้เลยกูรู้เลยตาทางนู้นอ่ะ
กูเดาเอา
ชามอยู่ไหนมามอบ
อย่าอย่า
ชามทำอะไรอยู่บันไดบีอ่ะ
เรามุ้งมิ้งเรามุ้งมิ้ง
ชามทำอะไรอยู่ท่อบีอ่ะ
อยู่ไหนอะ
ชามทำอะไรอยู่ฐานแดง
ชามจะไปฐานแดงชาม
โอ้สวัสดี
ไม่
เฮ้ยชามอยู่ทางนี้
เฮ้ยชามทำอะไรอยู่ท่อฐานอ่ะ
นั่นแหละชามข้างหลังอะชามอยู่ข้างหลังอะบนท่ออะ
เฮ้ยชามวิ่งไปห้องกลางทำไมอ่ะเฮ้ยชามวิ่งไปบันไดกลางทำไม
ไปดักชามไปดักชามไหม
เอ้ยอย่าทำกู
ตรงไหนมันเรียกเอ้ยชามทำอะไรอยู่ห้องรกอ่ะ
โห10 บาท
อ้าวชามกูไม่รู้จักมึง
ไอ้สัตว์ช่วยกูด้วย
ไม่กูไม่รู้จักมึง
ลืมเปิดจังหวะการดูว่ะ
ก็เยอะ
อยู่ไหน
ชามเดินไปฐานแดงทำไมชาม
ก็แล้วทำไมต้องบอกคนอื่นกูงอนนี่
แล้วแต่มึงเลย
มามอบเลย
มอบอะไรไม่มอบ
เออไม่มอบ
เรามุ้งมิ้งเรามุ้งมิ้ง
ไม่มอบ
เออ งอน
อีก5 4 3 2 1บันไดหลุด
เฮ้ยอย่าทำเรา
โอ้เฮ้ยชามขอกู้ชาม
ฮะ
ขอ
กูอ่ะเอา EP ไป
เมื่อไหร่กูจะสองดอกวะเนี่ย
Bomb defused.
เมื่อไหร่กูจะ3 ดอกวะเฮีย
ดูเฮ้ยเมื่อกี้เราไม่ได้บินนะเว้ย
Mission success.
เฮ้ยอะไรอ่ะฟ้าแม่ม
ช้าแม่งเกรียนเฮียโอ้แม่งไม่ไหวเลย
เกลียนที่อะไรเมื่อกี้กูไม่ได้บินนะ
โอ้จุ๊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 ไม่พูดไม่พูด
มึงเนี่ยบ่นฟิปโป้
ห่วย
ทามหน้าตูดว่ะ
โอเคเราไม่ทำฟ้าแล้วก็ได้โหฟ้างอนแล้วใช่ไหม
ไอ้เหี้ยเน็ตทำไมเน็ตกูกลางไงวะ ทำไมกูโหลดไม่ขึ้นวะ
ว้ายไม่วิ่งมอยมอยมอยวิ่งวิ่งไม่มาว่ะ
ไอ้เหี้ยมึงอ่ะตัวโชคร้ายไอ้ห่า
มอย
เอ้าเชี่ยล่วงไอ้สัตว์ เอาตรงเว้ยแอบแม่งไม่สนุกเว้ย
มาช่วยอะไรอ่ะ แน่ใจว่าจะไม่ฟันเราไหมไม่ดีกว่าเราไปขายเพื่อนเราเป็นคนดี
อุ้ยเจอกัน
อุปกรณ์ไอทีอย่าตันสิให้ตายเถอะ
มึงทำอะไรกันเนี่ยเยอะแยะเนี่ย
เอ้ยถอย
ค้าง
จะขังกูเฮีย
วิ่งไปไหนกันน่ะโดเอ้ยเฮีย
ทำข้าวไปบันไดกลางทำไมอ่ะ
พี่ตูดอย่าดิ อย่าดิ
เอือกหนึ่งศพ
ไอ้แม่เบาๆดิ
ถามโดนแน่
อย่าชามเป็นคนมุ้งมิ้ง
ขอได้ยินเสียงอ๋อแล้วได้เก็บ
พี่ตูด มึงอะไรมึงเนี่ยทำไมทำงี้กับกู
กูไม่ให้มึงเข้า
โคตรพิรัตเลยเฮีย
ตบแม่ง
อะไร เอาเฮีย เฮ้ย
เพื่อเหี้ยอะไรอะครับ
มึงทำอะไรอยู่บีกันเนี่ย
โคตรพิรัตเลยสัตว์เอ้ย
กูว่าเขาต้องมาแน่เลยว่ะ
งั้นกูก็หนีอ่ะ
เดินตามพี่ตูนแล้วจะรอดหรือเปล่าไม่รู้นะ
ไม่รอดเนี่ย
ไม่รอดหรอก
ไม่รอด
Hello guys
ว่า
กูเห็นแล้วชามกูเห็นแล้ว
อยู่ไหน
อยู่ข้างนั้นข้างหลัง
เรามาเดินตามติดชีวิตไก่กันดีกว่านะอุ้ยเหี้ย
Helmet protection.
หันมาเจอเต็มหน้าเลยไอ้สัตว์
นั่นมาเถอะ
หน้ากากบินกันเลยเดียว3
ไม่ช่วยมึงหรอกมึงไปไกลๆกูฟิปโป้
2 1
วิ่งหนี
ไฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะบอกอ่ะ
อุ้ยเดิน โดนรถไฟชนอีก
เจ็ดมึง
<laughs>
ผมนี่ยืนรอเลยครับ
เออไม่เคยบอกนะ
ฟิปสละชีพฟิปสละชีพ
ไม่เคยบอกนะไม่ใส่
ปิ๊
ผม
นะ
บแม่ง
นี่ยืนรอแล้ว
เอ้ยกูไม่ที่โหลแล้วเว้ยกูที่โหลแล้ว
ฟิปสละชีพ
ผมนี่ยืนรอแล้วครับรอรถไฟชนแล้วครับ
ปีโป้สลับชีพเอ้ยสละ
เออจำมา
โอ้บอกก็ได้เดี๋ยวรถไฟมา เอ้ยอย่าตันทางกูเลยจะขังกูไง
ชามโดนแน่ชามอยู่ไหนมามอบ
ไม่
ชามอยู่ฐาน
อ่า
ไปอย่าทำฉันเลยขี้โมอย่าตันทางอีเด็กเหี้ย
อะไร โอ้ชามด่าเด็กเที่ยเลยเหรอใส่ไม่ดีว่ะงอนแล้วแม่ง
อยู่ไหนชามมามอบ
เดี๋ยวเขาตามกูทันเอ้ยพี่ตูดแม่ง
ข้อฐานแดงข้อฐานแดง
อุ้ยเห็นเงากันเต็มเลย
ชามแม่งอะไรวะ
กูเปิดเงาไว้ฟังก์ชันเงา
เฮ้ยเปิดเงามันดีนะเว้ย เวลาฟังเสียงเงี้ยไม่ต้องฟังอ่ะดูเงาเอา
อะไรพี่ตูดมึงต้องการอะไร
อะไรชามมันต้องการอะไรจากสังคมไอ้ชามเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเขาเดินผ่านกูอ่ะเขาเดินผ่านกูอ่ะเฮ้ยโว้ยโว้ยไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยแม่ง
โคตรชามเลยแม่ง
ไอ้เหี้ยนี่ชามอย่ามายุ่ง
ถอยกู
ชามมามอบชามมา
ไม่เอาอย่าทำกูไม่ฟ้า
ทำแน่ไม่ต้องห่วงทำแน่
เดี๋ยวกูขายเพื่อน
เราเป็น
กระทืบ
แม่ง
คนที่รู้ใจกัน
มันไปกระทืบมัน
ไปช่วยกันกันทางชามดีละ
แต่
ไม่อย่าอุ้ยติดไอ้เหี้ย อย่าบินใส่กูนะ เฮ้ยฟ้า
เฮ้ยคิมม้อยไปดักทางชามคิมม้อยไปดักทาง
พิรัตเดินเข้าไปดิมันมีประตูหนึ่งไอ้สัตว์
ชาม
พี่ชามวิ่งไปนู่นแล้ว
มันไม่กันทันแล้วอะชามมันวิ่งไปนู่นแล้วอะ
อย่า ฟ้า อย่าทำกู
โอ้ยเหี้ย อ่ะ เราจะไม่ยุ่ง
แต่กูไปหามุมหลบนั่งกินมาม่าแป๊บ
อุ้ยบินไม่โดนกูอ่ะ
มามอบเลย
บินไม่โดนว่ะเฮ้ยแต่ M7 แม่งเร็วกว่ามีดบินว่ะเฮ้ย
ตามติดชีวิตไก่
หาวิ่งวนแม่มเฮียข้างหลังมีเต็มเลยเห็นไหม
ตามติดชีวิตไก่
ข้างหลังมีเต็มเลยอ่ะฟ้า
โอ้ย
โอ้ยเฮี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 ย
เออนั่นแหละฟ้าฟ้าเลือกถูกแล้ว
เหลือ 14สัตว์โอ้
เอ้ยอีตูนตูน อีตูน
ฟ้าเลือกถูกแล้วที่ไปทางนั้น
เดี๋ยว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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยูเทิร์นยูเทิร์นยูเทิร์น
มาอีกแล้วใช่ไหมเดี๋ยวก่อนมาอีกแล้วใช่ไหมไม่เดี๋ยว
ฮะ
อย่างที่บอกนะครับกูนี่สายรถไฟนะครับ
มีฟ้าหลายฟ้าจัดไป
โอ้ยโดนรถไฟอีกแม่งเอ้ยโดนรถไฟ
พี่ตูดโดนรถไฟน้องภูมิ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูได้ตายได้ไงใช่เจนเลยมึง
เออกูได้เป็นเลย
เย้ที่หนึ่ง พี่ตูดเป็น
เอ